โอ้ กระทะเบิ่มเลยทำอะไรเนี่ยครับ
ราดหน้า
ราดหน้าอะไรครับ
หน้าวู
ราดหน้าหมู เสียงดังพรึบโอ้โหนี่เอง อ๋อนี่ไม่ใช่ Korean King นะครับ แต่ว่าเป็นกระทะที่เคลือบเหมือนเป็นเคลือบเทฟลอนนะครับอย่างนี้ ก็ใช้ดีฮะลื่นๆผ่านศึกสงครามมาแล้วประมาณ สิบกว่าครั้งนะฮะ ก็อย่าไปสนใจอะไรมากเลยนะครับเพราะว่า เรามาดูอันนี้ดีกว่าโอ้เนี่ยครับน้ำกำลังข้นๆเหนียวเลย ราดหน้าหมูครับใครหิวใครชอบผักคะน้าเขียวๆผักคะน้าเขียวๆน่าทานมากเลยอืมใครหิวแล้วครับมากินราดหน้าด้วยกัน
ปูด้วย
แล้วก็มาดูโหระพาที่เราซื้อมานะครับอันนี้สี่พาวนะฮะแต่ว่าที่เราแบ่งมาเนี่ยคือสามพาว นะฮะ ส่วนอีกหนึ่งพาวเรา เด็ดใบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โหระพาสวยๆครับ อันนี้น่าจะส่งมาจากที่ฮาวายนะครับขึ้นเครื่องมาลงที่ แคลิฟอร์เนียนะฮะอันนี้ก็อีกหนึ่งพาวนะครับอันนี้ใบที่เราตัดออกมาแล้วนะครับอันนี้หยิบใส่ ผัดใส่แกงได้เลย นะฮะแต่สำหรับอันนี้ เราก็จะเอาถุงพลาสติกครอบไว้เราก็จะสามารถเก็บได้นาน ถึง สี่ถึงห้าวันเลยนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ นี่ไงครับ น้ำเก๊กฮวยจ้าต้มน้ำเก๊กฮวยเอาไว้ <laughs> ใครชอบหวานก็เติมหวานได้นะครับ ก็ เอาไปกรองฮะแล้วก็ทานได้เลยแต่ใครชอบดื่มที่มันมีใบอย่างเงี้ยน้ำเก๊กฮวยนะฮะสีสวยๆก็ทานได้เลยนะครับโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย น่ากินแล้วครับเริ่มได้ หอมนะฮะเริ่มได้ความหอมฟุ้งออกมาแล้วนะครับ ป๊าบนี่ ป๊าบลงบนแขน
กว่าจะไปหน้าพี่อะดิ
เอาป๊าบโอ้โห โอเค อ่าพร้อมใส่จานเสิร์ฟแล้วนะครับ ใครชอบน้ำตาล เติมน้ำปลาได้ หรือว่าจะเติมพริกป่นนะฮะลงไปในนี้เลยนะครับ อืม ถ้าเกิดเผ็ดแล้วนี่ก็แก้ด้วยนี่เลยแตงโมแตงโมแตงโม <laughs> อืมเทคหน่อย ตื่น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 อู้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดเพราะคั่วเองนะครับพริกป่นคั่วเองมันหอม นะฮะ อร่อยเลยเนาะ ขอบคุณนะครับน้องตุ๊ก thank you. โอ้ you're welcome. มาทานกันครับทุกคน อร่อย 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 อร่อยจังเลย อร่อยจังอู้ยอร่อย อร่อย อร่อย อร่อยมากๆ อร่อยที่สุด ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชม สวัสดีครับ